ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย กะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ โอ้ย ก็มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น มีแนวทางโทรมาหาแอด ก็เลยว่า เพิ่นอยาก มานำเสนอ อ่า เพิ่นว่า เพิ่นก็เคยถูกเพิ่นก็ถูกอยู่ งวดบางอย่างก็ถูก บัดนี้เพิ่นก็ใหม่นะครับมาใหม่มาใหม่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าเพิ่นมาใหม่ ก็เลยไปเว้าสู่เพิ่นฟังเพิ่นว่า ลองเบิ่งดูเพิ่นว่า ลองเบิ่งดูจักงวดว่าซั่น อั่น คนอยู่ทางบ้านนั่นล่ะครับเพิ่นโทรมาก็เลยโทรเว้ากัน ว่าสิเอาเสียงเพิ่นออกนั่นล่ะเพิ่นก็เลยว่าอย่าฟ้าวเถาะว่าซั่น ให้เพิ่นไปลองเบิ่งก่อน ห่ามันเข้าก็จั่งเอาเนาะ บัดนี้ ก็เลย ให้แอดเองมานั่งเว้าเองเพราะว่า เพิ่นว่าบ่ทันได้มั่น บ่ทันได้อยากให้ลง ให้ลงแต่ตัวเลขก่อนเนาะ ก็ เข้ามาแล้วอะซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์แหน่ แอดเองก็บ่ได้ไปไส ก็บ่ได้ ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ย้อนยากหน้าที่การงานพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็โทรมาเออเอาเอาตัวเลขไปลงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู ห่ามันเข้า มันเข้าก็ค่อยตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ มักก็จั่งเอาบ่มักก็ผ่านครับบ่เป็นหยัง ก็เลยอยู่พอดีเพิ่นก็โทรมาว่าถามเลาว่า เป็นจั่งใดโชคหมานบ่เลาก็เป็นรุ่นพี่พู้นล่ะ เลาก็เป็น พี่รุ่นพี่อยู่ทางบ้านนั่นล่ะครับ ก็เลยเว้ากันว่า เลาก็มีสูตรคือกัน แต่ว่า บ่ทันได้ลงช่องนี่เข้าดีแท้บัดมาลงช่องมันสิเป็นจั่งใด ก็เลยขอเพิ่นมาลงครับ มานั่งเว้าดอก เลย มานำเสนอเพื่อ เพื่อมันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ได้มา มอมเมาบ่ได้มาหยังดอกบ่ได้มาชักจูงอิหยังดอกก็มานำเสนอให้พี่น้องให้มีทางเลือกหลายๆทางเนาะพี่น้องเนาะ อย่า โทษอย่าว่ากัน ทั้งเซียนเองทั้งแอดเองนี่ก็บ่ได้ไปหาคลิปทางไหนดอก คันเพิ่นบ่โทรมาก็ ก็คือสิบ่ได้อั่น มีคลิปมีหยังออกดอกแต่ว่าเพิ่นโทรมาก็เลยขอ อนุญาต เอาตัวเลขเพิ่น มาลงเนาะครับเนาะ อันนี้คันมันเข้าจั่งใดเดี๋ยวแอดสิไปตามต่อให้ครับ เพราะว่านี่ ทางแอดเองก็มาตั้งหัวข้อ ว่า เอฟ ซี ทางบ้านครับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะเข้าใจกันง่ายๆมันบ่แม่นเลขของแอด เป็นเลขของ คนทางบ้าน ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็มีสูตรเพิ่นก็เคยเฮ็ดคือกันเพิ่นก็เฮ็ดซื้อเรื่อยครับ แต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับออก ทางช่องทางหยัง เพิ่นก็เว้าสู่เพิ่นฟังว่า ได้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังแล้วเออหาคลิปหาหยังอยู่ คันนั้นก็เอามาลงทางคลิปก็ได้มาลงทางช่องก็ได้เดี๋ยวสินั่งเว้าให้ คันมันถูกก็ จั่ง สิไปตามให้เนาะ บัดนี้ เพิ่นก็ว่าเอ้าบ่เป็นหยัง ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเพิ่นก็ เป็นเลขคำนวณครับบ่แม่นเลขฝันเลขคำนวณ อ่า ประวัติก็เข้าดีอยู่ครับเข้าดีอยู่ บัดมาออกทางช่องมันสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ เพราะว่าอั่น ทางแอดเองก็ได้ขอร้องเลา ว่าสิสัมภาษณ์เสียงแล้วเลาว่าโอ๊ยบ่เอาดอกว่าซั้น ใหม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ลงจักงวดสองงวดก่อนเนาะ ก็ลองเบิ่งพี่น้องเข้าบ่เข้ามันก็ มันบ่มีไผรู้ดอกครับเนาะ ทางแอดเองก็อยากตามคันมันถูกก็สิตามให้คือเก่าหั้นล่ะ คันแม่นโชคหมานอิหยังก็ อยากฝาก อ่าน้ำจอกน้ำใจก็จั่ง โทรมาหาแอดก็ได้โซผ่านแอดก็ได้ เดี๋ยวสิ ส่งต่อให้เลาอีกเที่ยหนึ่งครับ เพราะว่าเลานี่ก็เป็นคน ฐานะก็บ่บ่ค่อยดีปานใดดอกครับก็ อยู่แบบคนบ้านบ้านครับ คนบ้านบ้าน ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะเอาไปอย่าไปก้าวก่ายชีวิตเพิ่นเถาะเนาะครอบครัวเพิ่นเนาะ ขอให้เลขเพิ่นถูกก็พอแล้ว มันเว้าไปก็สิคือประประจานเนาะ อ่า ทางนี่ก็ ขอให้เลขเพิ่นเข้าเข้าแล้วก็สิตามให้ ถ้าผู้ใดมีสินน้ำใจน้ำซ่าค่าน้ำซ่า ค่าสูตรค่าหยังก็ จังโทรมาหาแอดก็ได้แอดเดี๋ยวสิประสานให้ บ่เป็นหยังขอให้มันเข้าเนาะพี่น้องมันบ่ยากเลยเนาะจังซั่นเนาะ ขอให้มันโชคหมาน แต่ว่าเรานี่ก็เป็นสูตรคำนวณก็เลขบ่หลายตัวดอกครับ มันก็มีตัว เน้นตัวบ่เน้นคือกัน อ่าเพิ่นก็เขียนว่า เอฟ ซี ทางบ้านเนาะ นั่นล่ะเว้าถามเวลาจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวเลขเราก็งามอยู่ ก็จักมักไผมักมันเนาะพี่น้องแต่ว่าทางช่องเองก็ มีหน้าที่นำเสนอเท่านั้น บ่แม่นการมอมเมาบ่แม่นการชักพาชักจูงอิหยัง ให้อุดหนุนรัฐบาล ผู้ละใบสองใบเนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่ได้ มามอมเมาอิหยังดอกแล้วแต่ผู้สิมักบ่มัก ก็นำเสนอซื่อๆ ก็ เว้ากันพูดจา หาเลขเพิ่นเข้า เข้าแล้วก็จั่งมาเว้าสู่ฟังก็สิว่าจั่งซั้นนะอันนี้เพิ่นก็มางวดแรกครับ งวดแรกงวดแรก แต่ว่างามอยู่เป็นตาเข้าอยู่ หรือมันไปชนกับเลขดังเขาซะบุนี่ เพิ่นที่แรกเพิ่นก็ว่าบ่ บ่อยากออก ก็เลยว่า ก็เลยขอเพิ่นว่าเนาะ ออกจากคลิปแหน่เดี๋ยวสิไปนั่งเว้าดอก โทษหลายเด้อพี่น้อง โอ้ย มาช้าจักหน่อย มาช้าดีกว่าบ่มาเนาะ มันก็ บ่รู้ว่า ผู้ใดสิโทรมายามใด ก็นั่งอยู่ ป้อมนี่แหละครับก็เลยพอดีโทรมา โทรมาแบบด่วนๆครับ เลขคำนวณ ก็ มักบ่มักก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอา ให้เวลาอันสมควรแล้วเนาะ ก็แฮ่งเว้าบ่หลายเว้าบ่เก่ง เว้าวกไปวนมาเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ พอได้มาพบปะพี่น้องพอได้นำเสนอแนวดีๆเนาะห่ามันถูกเนาะ มักก็จั่งเอา ก็ เวลาอันสมควรแล้วก็ เบิ่งตัวเลขให้แคปเอาเด้อครับเด้อ แคปเอา มักบ่มักก็จั่ง เลือกเอาเด้อครับ รอแป๊บหนึ่งพี่น้อง ครับ ฟ้าวๆเพิ่นก็โทรมา ขอถ่ายเวลาจักหน่อยครับ รอสักครู่สักครู่สิได้ของดีครับ คิดว่าเป็นตะเข้าอยู่เลขเลานี่ เดี๋ยวงวดหน้าตามมาอีกครับ อ้าว เตรียมตัวแคปเด้อครับเด้อ ตัวเน้น ตัวเน้นแล้วคือตัวขีดเส้นใต้แหละครับ เลือกเอาตัดเอาสามตัวแล้วบอกว่า ให้ไปตัดเลนเอา บ่มักตัวนี้ก็เอาตัวใหม่ เพิ่นเลขบ่หลายหางครับ ตัดเลนได้เลยครับ เพิ่นโทรมาแบบเร่งด่วน บ่รู้ ว่าเลาอั่น มีสูตรครับ เพิ่นก็มีสูตรคือกัน บ่ได้ถามเลาว่า เด่นตัวใดเนาะ วิ่งตัวใดเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก ลืมถามเลาตั่วล่ะ แต่ว่าก็ตัดเล่นเอาครับ บ่ได้สอรายละเอียดเลา เดี๋ยวงวดหน้าสิถามรายละเอียดกว่านี้ เทิงเพิ่นยาก อั่น หลานแย่งโทรศัพท์ครับ สั่วสิได้โทรคุยกัน ยากโทรศัพท์กับหลานอยู่ เอ้า สุดท้ายนี้ก็ได้เบิดซุคนแล้วเนาะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง เซียนหนองคาย ให้ อยู่ดีมีแรง มีโชคมีหมาน ต้อนรับปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ มีเงิน กลับบ้านกลับช่อง มีเงินค่ารถค่าลา เติมน้ำมกน้ำมัน หาพี่หาน้องนะครับ มีเงิน ไปให้พ่อให้แม่ ให้ลูกให้หลานเนาะ ให้อยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคน ให้ถูกเลขใส่ปีใหม่เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแรงครับ สวัสดีครับ